สามเงื่อนไขที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ ในบางครั้งผู้เอาประกันภัยมีความประสงค์ที่จะเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขในกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในบางหัวข้อและในบางเงื่อนไข แต่มีสามเงื่อนไขที่ผู้เอาประกันภัยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ หากจะมีการเปลี่ยนแปลงต้องยกเลิกกรมธรรม์ฉบับเดิม แล้วสั่งทำกรมธรรม์ฉบับใหม่เข้าไป เงื่อนไขที่หนึ่ง เปลี่ยนแปลงรถคันที่เอาประกันภัย เราไม่สามารถเอากรมธรรม์ประกันภัยของรถคันหนึ่งไปให้ความคุ้มครองรถอีกคันหนึ่งได้ กรณีที่สอง แผนการรับประกันภัย เช่นกรมธรรม์เดิมทำประกันภัยแบบประเภทหนึ่งเอาไว้ แต่ผู้เอาประกันภัยต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นประเภทสองบวกหรือประเภทสามบวกหรือประเภทสามก็ตาม ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขของแผนการรับประกันนี้ไม่สามารถทำได้ ผู้เอาประกันภัยก็ต้องยกเลิกฉบับเดิม และทำกรมธรรม์ฉบับใหม่เข้าไป กรณีที่สาม วันเริ่มความคุ้มครอง ในกรณีที่กรมธรรม์ประกันภัยออกไปแล้ว ผู้เอาประกันภัยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวันเริ่มความคุ้มครองได้ หากมีความประสงค์ที่จะเปลี่ยนแปลงความคุ้มครอง ไม่ว่าจะเป็นวันเริ่มหรือวันสิ้นสุด ผู้เอาประกันภัยก็แจ้งยกเลิกกรมธรรม์ฉบับเดิม นี่คือสามเงื่อนไขที่ผู้เอาประกันภัยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขในกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ได้